สวัสดีครับทุกท่านครับโอ้ยวันนี้ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนเนาะเพิ่งจะซาซาไปนี่แหละนะพอซาก็เลยให้อาหารปลา ให้อาหารปลาเสร็จแล้วพอปลาเข้ากระชังกันเลยลงไปปิดครับ ปิดเรียบร้อยแล้วครับหนึ่งกระชังเห็นไหมครับในจุดปิดก็คือตรงที่อาหารเยอะๆเนี่ย มันก็เป็นสัญชาตญาณอย่างหนึ่งเนาะท่านเนาะสิ่งที่มีชีวิต พอเราปิดปุ๊บเนี่ยก็จะมีปลาเข้ามาเยอะอยู่นะปลาดุกตัวใหญ่ เขาก็ไม่แตะต้องอาหารเลย นะไม่กินเลยนิ่งเลยครับแม้แต่อยู่นอกกระชังนะครับเห็นไหมครับ นอกกระชังหรือมันจะอากาศมันครึ้มด้วยก็ไม่รู้นะ เนี่ยนอกกระชังแล้วปรากฏว่าปลาดุกมันจะกินกันอุตลุดเลย ไม่แตะต้องเลยครับเต็มน้ำเลยอาหารนะ เนี่ยมุมนี้ก็เหมือนกัน แต่ผมเชื่อว่าสักพักหนึ่งเขาต้องกินนะเพราะเขาหิวเนาะ เนี่ยนะในกระชังนี้ก็จะปิดเหมือนกันนะเนี่ย แต่คงจะทำได้ทีละกระชังนะครับ เพราะว่ายังไงเขาก็ไม่เข้าแล้ววันนี้มันคงมีสัญชาตญาณที่ส่งหากันนะ ตาม การเอาตัวรอดเนาะเห็นไหมครับในกระชังที่เปิดอะกระชังนี้เปิดอยู่ ปลาไม่เข้าไปเลยแล้วก็ข้างๆนี้ก็นิ่งสนิทเลย นะครับ เห็นไหมครับในกระชังก็จะมี ผุดบ้างนะในกระชังเนี้ยในกระชังที่ผมปิดเนี่ย ก็จะมีผุดมีภาษาบ้านเขาก็เรียกว่าบอนเนาะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บคงจะหาทางออกแหละนะ เขาเป็นสัญชาตญาณของเขา ของสิ่งมีชีวิตเห็นไหมครับ เนี่ยผมก็เอาแหนแดงมาปล่อยด้วย นะ เห็นไหมครับปลาหมอก็มีนะลักษณะการอย่างนี้คือปลาหมอเห็นไหมครับ ผุดขึ้นมาปุ๊บพับปุ๊บพับปุ๊บพับเลยนะ เดี๋ยวพอแดดออกนี่แหละหมดแน่อาหารพวกนี้โอ้โหลอยเยอะเลยเนี่ย จริงๆแล้วพวกนี้อาหารพวกนี้จะไม่พอนะครับเขาจะกินหมดเลยนะไม่พอกินก็หรอกเพราะปลามันเยอะ แต่ด้วย ที่เขาตกใจเนาะ ไอ้ที่อยู่ในกระชังก็ตกใจโดนกักบริเวณ <laughs> ไอ้โดนกักบริเวณหาทางออกไม่ได้ ไอ้ข้างนอกก็ ตอนแรกก็กินอยู่ พอเห็นข้างในปุ๊บพอปุ๊บพับหาทางออกไม่ได้นิ่งเลย โอ้ชีวิตชีวิตชีวิต ก็มี เรื่องราวที่ไม่แตกต่างกันมากนะครับวนไปวนมาอยู่นี่แหละเนาะ ทำไงได้ล่ะโควิดก็มา ไปไหนก็ยากก็วนมาอยู่แถวนี้แหละท่านใดไม่เบื่อก็ชมเลยครับท่านใดเบื่อก็ไม่ว่ากันเนาะ เอาละครับ เนี่ยผมจะลงนี้อีกกระชังหนึ่งเนี่ยนะจะลงอีกกระชังหนึ่งมุมนี้แหละ มุมนี้ นะมุมนี้ปลาเยอะ จะลงใหม่เลยจากว่าเอาปลาเข้าแล้วก็จะเอาออกจากนั้นก็จะลงปลาหมอ จะเลี้ยงปลาหมอเป็นกิจลักษณะครับตอนนี้มีหลายกระชังแล้วเนาะ นะมันก็อยู่ข้างนอกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่นั่นแหละเนาะ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ฝนดีทั่วบ้านทั่วเมืองในช่วงนี้นะวันนี้จะตกไปอีกไหมนี่ นะพอฝนหยุดก็มีงานเลยเนาะคนเกษตร เมื่อเช้าตื่นขึ้นมายังงงๆกับสถานการณ์ ส่งไลน์ถามข่าวพรรคพวกเพื่อนฝูง มิตรสหายทั่วประเทศ นะครับ มีเวลาพอไม่รู้จะทำอะไร ฝนมันตกอ่ะ ตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ที่ทักทายมาทุกวันทุกวัน บางครั้งก็ไม่ได้ตอบทันทีนะครับ นะหลายท่านก็มีงานเหมือนกันแหละนะจะว่าตรงมึงมีงานหลายกูก็มีคือกันหน่อยหลายคนว่า ครับต่างคนก็มีงานนะครับ ถึงจะเกษียณแล้วถึงจะยังไม่เกษียณถึงจะ work from home ถึงจะทำอะไรต่างๆ มันมีงานทั้งนั้นแหละ แต่เราก็ต้องหาเวลานะครับ ส่งไลน์ส่งไลน์ ผมไม่ได้ส่งเช้าผมก็ส่งบ่ายนะครับ บางทีตื่นขึ้นมาตี 2ก็ยังส่งเลยนะ <laughs> หลายคนบอกว่าไม่นอนบ่วะ นอนอยู่แต่นอนหัวค่ำนะแล้วก็ตื่นมาดึกๆก็รบกวนโดยส่งไลน์ไป นะตอนนี้โทรศัพท์ผมตอนคืนเนี่ยผมจะปิดเสียงเลยนะครับ นะปิดเสียงเลย ไม่ปิดเสียงก็หมายความว่าเราก็ เอา อะไรเอาสัญญาณเน็ตออกไปเลยนะครับนะ มันจะประหยัดด้วยหรือเปล่าไม่รู้เนาะเพราะว่าผมจ่ายค่าเน็ตเยอะ ตอนนี้มีทั้งเน็ตบ้านมีทั้งเน็ต โทรศัพท์ก็เลยจะพยายามลดเน็ตโทรศัพท์ให้เหลือแต่เน็ตบ้าน ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ อยากจะเลี้ยงไส้เดือน อยากจะเข้าไปเรียนรู้เรื่องการเลี้ยงไส้เดือนนะครับ เข้าไปฝึกปฏิบัติเลยก็ได้นะครับ 0818787089 ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ มี น้ำชากาแฟเลี้ยงด้วยนะ มีข้าวปลาอาหารเลี้ยงด้วยเข้าไปนะครับ ไปเยี่ยมเยียนกัน แล้วก็ ดูแลเรื่องแมสนะครับ ตอนนี้โอ้โหคลัสเตอร์ใหม่ๆ วันนี้เห็นว่า 3,000 กว่าคน 3,000 หรือ 30,000 เนาะ ก็ดูอยู่โอ้ยมันต้องหมื่นทีเนาะ เพราะว่าทุกวันก็หมื่นกว่าละ แต่เมื่อเช้าดูแล้วนะครับ ว่า ทางเพชรบูรณ์อะนะว่าเป็น อะไรเป็นฟาร์มไก่ฟาร์มอะไรแหละเยอะเลยแต่3ขึ้นก่อนแหละนะท่านก็เข้าไปดูว่าโควิดน่ากลัวมาก ดูแลตัวเองนะครับ ขอบคุณครับ ผมบุญรักษ์ของมิ่งครับ 0818787089 ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยาวๆเลย